ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะฮะ เราพบกันวันนี้ เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกัน แน่นอนที่สุดครับเราก็เน้นมาที่เรื่องของการเกษตร เวลานี้เนี่ย เราก็ใกล้ที่จะถึงเวลาในการเลือกตั้ง มากที่สุดเท่าที่ เรียกว่าระยะก็ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วเพราะเราเลือกตั้งกันวันอาทิตย์ที่14พฤษภาคม และยิ่งใกล้วันเข้าไปเท่าไหร่ พี่น้องประชาชนคนไทยก็ต้อง สู้กับตัวเองโดยที่บางครั้งมันก็จะมีคนมาซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงนะฮะและคนไทยก็กลัวเรื่องบาปบุญคุณโทษไปรับปากเขาแล้วเดี๋ยวเกิดไม่เลือกเขาแล้วมันจะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าไปตกอยู่ภายใต้อำนาจเงิน และถ้าเราไปหลงแบบนั้นที่สุดเราก็จะได้พวกที่ ดีแต่พูดแต่ว่าไม่เคยลงมือทำและก็ไม่เคยช่วยเหลือประชาชนกันอย่างจริงจัง อันนี้ก็ต้องย้ำกับท่านว่า วันที่14เป็นวันชี้ชะตาอนาคตบ้านเมือง ท่านจะเลือกพรรคไหน ท่านจะเลือก ผู้แทนในเขตคนไหน อยู่ที่ปลายปากกาของท่านที่จะกาหมายเลขพรรคแล้วก็หมายเลข สมาชิกสสในเขตของเราก็โปรดใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างหนาตาเพราะว่าถ้าเราไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะฮะกันเยอะๆนะฮะเรียกว่า ผีออกอาละวาดไม่ได้ นะบัตรผีไม่มีเพราะบ้านเรามันก็มีแปลกๆที่แล้วมาก็มี บัตร เขย่งบัตรอะไรก็ไม่รู้ประหลาดประหลาดนะฟังดูแล้วปวดเสียนเวียนเกล้า นะครับอันนั้นก็คือเลือกผู้แทน นะครับเลือกแล้ว เราก็ต้องรออีก4ปี นะด้วยความอดทนว่า บ้านเมืองจะไปในทิศทางใดนะครับก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณเตรียมบัตรประชาชนให้พร้อม นะครับ ทีนี้ ถ้าเผื่อว่า เราเลือกผู้แทนเนี่ย4ปีมันเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเผื่อท่านจะเลือก ปลูกผลไม้ สักชนิดหนึ่งเนี่ย อันเนี้ย ผมว่าเลือก ไม่ง่ายนะ ท่านต้องพิจารณาให้ดี ท่านจะปลูกทุเรียน ท่านจะเอาพันธุ์อะไร จะลูกใหญ่ลูกเล็ก หรือจะเล่นทุเรียนลูกผสม จันทบุรีหนึ่งถึงจันทบุรีอะไรก็ว่าไป นะ หรือท่านจะปลูกมะม่วง นะครับ จะปลูกมะม่วงอะไร จะพันธุ์กินดิบ หรือว่าจะพันธุ์กินสุก หรือจะปลูกมะม่วงเพื่อการแปรรูป นี่มันมีเป็นกลุ่มๆของมันอย่างนี้ นะครับ และพอเลือกแล้วเนี่ย ทำยังไงจะมั่นใจว่า ไอ้ที่มาถึงบ้านเราเนี่ย มันเป็นพันธุ์นั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ เกษตรกรที่เป็นระดับมืออาชีพ เขาไม่รอไปนั่งซื้อตามร้านอะไรต่ออะไรต่างๆเลยครับ แต่เขาจะไปถึงสวน ที่มีพันธุ์นั้น แล้วก็ไปสั่งจอง ให้เขาช่วยขยายพันธุ์ให้ อย่างนี้ก็ค่อนข้างจะมั่นใจ ว่าเราได้พันธุ์แท้แน่นอน อันนี้ก็คือ เรื่องของการที่จะได้สายพันธุ์แท้ แต่ทีนี้พอได้สายพันธุ์แท้มาแล้วเนี่ย มันก็ยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือว่า จังหวะเวลาของพันธุ์พืช ที่เราจะนำมาปลูกเนี่ย นะครับ ก็หมายความว่าพอเราไปทาบกิ่ง ขยายพันธุ์มาได้เรียบร้อย ยังปลูกในพื้นที่เลยตรงไม่ได้ ก็จะต้องเอามาใส่ถุง ใส่เข่ง ใส่ภาชนะ เพื่อ รอให้รากเนี่ย จับดิน รากเนี่ยแตกออกมา มีคนถามผมว่าจังหวะไหนคือจังหวะดีที่ เราจะปลูก ผมก็ต้องบอกว่า จังหวะดีที่สุด คือจังหวะที่ ราก เดิน และเริ่มแทงทะลุถุงถ้าเป็นถุงนะ หรือเริ่มแทงทะลุเข่ง เริ่มแทงทะลุ พูดง่ายว่ารากเดินเต็มที่ อย่ารอให้เดินจนกระทั่งรากไม่มีทางไป แล้วก็ขดม้วนอยู่ในภาชนะนั้น แล้วจึงค่อยไปปลูก อย่างนั้นจะโตช้า นะครับ รากเดิน ลงเลยครับ เพราะฉะนั้นเวลาตอนที่เราลงปลูก นะ ปัจจัยที่จะช่วยในการปลูกไม่ว่าจะปุ๋ย อินทรีย์ที่ผสมกับหลุมปลูก หรือจะเป็น ปุ๋ยเคมีที่จะลองก้นหลุม เวลาที่เราจะปลูกผลไม้ นะครับรวมไปจนกระทั่งถึงหลักการนะหลักที่จะปักให้ต้นตั้งตรง นี่เป็นสิ่งสำคัญที่ต่อเนื่องมาและก็ระบบน้ำ ซึ่งแน่นอนที่สุดเราปลูกไม้ผลเราไม่ใช้ระบบสปริงเกอร์ใหญ่เพราะว่าไปสาดน้ำแบบนั้นน้ำกระจายไปทั่ว หญ้าก็จะขึ้นเต็มไปหมด เราก็จะใช้ระบบ มินิสปริงเกอร์ นะให้ฉีดอยู่ใกล้ๆทรงพุ่ม ของต้นไม้ที่เราปลูกนั่นเอง นี้ถ้าเรากลัววัชพืชมันจะขึ้น เราก็จะใช้ผ้าใบคลุมโคนต้นก็มีหรือบางคนใช้ฟางบางคนใช้หญ้าบางคนใช้วัสดุธรรมชาติเอามาคลุมโคนต้นวัชพืชขึ้นก็ทำลายง่ายถอนง่ายกำจัดง่าย นะครับและก็จะทำให้ไม่มีวัชพืชมารบกวน ต่อจากนั้นปุ๋ยที่ต้องเตรียมไว้สำหรับ ไม้ผลที่เริ่มต้นปลูกใหม่ เราก็ต้องเตรียมปุ๋ยสูตร เสมอตัวเลขเท่ากัน3ตัว หรือจะเป็นสูตรตัวหน้าสูงเช่น20 10 10 18 8 8หรือจะเป็น25 7 7ใส่เพื่อให้ เกิดการเจริญเติบโตทางต้นทางใบ นะฮะและปัจจัยสำคัญต่อมาคือ เวลาที่เราปลูกเนี่ย พี่น้องครับผมไปเห็นสวนผลไม้หลายแห่ง มีปัญหาครับ มีปัญหาเพราะอะไรเพราะว่าตอนปลูกนะ ไปเลือกกิ่งพันธุ์ที่มีกิ่ง หลายกิ่ง นะแล้วสุดท้ายก็เสียดายกิ่งนั้นเสียดายกิ่งนี้ไม่ตัดแต่งออก ก็เลยกลายเป็นต้นไม้ที่มีหลายกิ่ง พอมันแตกกิ่งก้านสาขาข้างบน มันก็บังกันไปหมด การตัดแต่งก็ยาก ผมก็ขอแนะนำว่า ถ้าเพื่อท่านจะปลูกไม้ผลมาตรฐาน ท่านจะต้องเลือกกิ่งที่ตั้งตรงแข็งแรง นะฮะเหลือไว้กิ่งเดียว และเลี้ยงกิ่ง ขึ้นมาอย่างน้อยสูงขึ้นมาจากระดับดิน50 เซนติเมตร 1 เมตร หลังจากนั้นท่านจะตัดแต่งให้มีทรงพุ่ม แตกออกเป็นอีก3กิ่งและแต่ละกิ่งก็จะมีการแตกกิ่งก้านสาขาออกมาอย่างนี้ครับ นานไปจะดูแลง่าย ถ้ามีหลายกิ่งเจริญเติบโตแตกตามธรรมชาติเละละไขว้กันไปไขว้กันมา พอกิ่งมันโต มันก็จะเบียดกันไปไขว้กันไปไขว้กันมา แล้วก็จะเป็นจุดขังน้ำลำต้นก็อ่อนแอนะฮะแล้วก็เชื้อโรคเชื้อราก็จะเข้าทำลายได้ง่าย เพราะฉะนั้นเมื่อเราปลูกไม้ผลใหม่ๆการตัดแต่งเรียกว่าแต่งต้น แต่งเพื่อสร้างทรงต้น จึงมีความสำคัญมาก นะครับ เพื่อจะได้เห็น เวลาเติบโตมาเป็นสวนแล้ว คนมาดูจะเห็นเจ้าของสวนคนนี้เก่ง เขามีการดูแล สร้างทรงต้นอย่างดี ระยะปลูกเขาก็ถูกต้อง เหมาะสม ระหว่างไม้ผล ยังโตไม่เต็มที่ เขาก็ใช้พื้นที่ว่าง ปลูกพืชแซม นะจะปลูกกล้วยปลูกฝรั่งปลูกมะละกอ ก็ปลูกพืชแซม หาเงินไปก่อน จนกระทั่ง ครบ2 ปีครึ่ง3 ปี พร้อมที่จะให้พืชประธานเติบโตต่อไป ก็ โละ พืชแซมออกไป หรือบางคนไม่ได้ปลูกพืชแซม ก็อาจจะปลูกพืชตระกูลถั่ว คลุมดิน ปกป้องไม่ให้วัชพืชขึ้น นะในเวลาเดียวกันก็ ใช้ เศษวัชพืชเหล่านั้น นะตากให้แห้งเอามาคลุมดินคลุมโคนต้น นะครับอย่างนั้นก็ สามารถที่จะทำได้แต่ดีที่สุดก็คือปลูกพืชตระกูลถั่วเพราะว่ามันเศษซากมันมีปริมาณธาตุอาหารสูงสักหน่อย นี่ก็คือการคัดเลือก ต้นพันธุ์ที่ดีและมีวิธีปฏิบัติที่ดี ในอนาคต นะ3 ปี 5 ปีข้างหน้า เราจะได้เห็นว่าอ๋อ ไอ้ที่เราเลือกพันธุ์มาถูกกับตลาดที่เขาต้องการและปฏิบัติถูกต้องมันเกิดผลดีในระยะยาวอีกเป็น10 ปีเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ฟังสงสัยเพิ่มเติมก็ส่งจดหมายถึง ทิดบ้วนบางประมะตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม 73140 หรือถ้าจะส่งไลน์ก็ @BUAN 2494 นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน